eFootballNonstop ช่วงนี้สนับสนุนโดย ที วาย ที Clean เอาอยู่ทุกเรื่องทำความสะอาด กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มิตรรักแฟนเพลงที่รักท่านนะครับพบกับผม eFootballNonstop นะครับวันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้รู้กันนะครับ เกี่ยวกับแพ็คใหม่ที่เข้ามาวันนี้นะ Spanish League Midfielders นะครับผม โอ้โห มาสักทีนะครับสำหรับ Iniesta นะครับผม ชาบี้แล้วก็หลุยฟิโก้นะครับในภาคใหม่นี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห Iniesta นานมากๆแล้วนะครับที่ไม่ได้มานะแล้วต้องบอกว่ามารอบนี้มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Phenomenal Pass นะครับผมหรือว่าการจ่ายบอลแบบที่คาดไม่ถึงด้วยนะนี่ โอ้โห นะนี่gameplay สวยๆให้ดูนะครับผมเป็นภาพของชาบีเฮอร์นันเดสกระโดดโหม่งเข้าไปนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าในยุคนั้นนะเป็นยุคที่ต้องบอกว่าชาบี Iniesta นี่คือเป็นยุครุ่งเรืองเลยนะครับผมตามมาด้วยกับหลุยฟิโก้นะครับผมนะหนึ่งในนักเตะบัลลังดอร์นะครับผมของโปรตุเกสแล้วก็ทีมเรอัลมาดริดราชาชุดขาวด้วยนะครับผมนี่มากับสกิลพิเศษครับ Edge Crossing นี่โอ้โห นะเปิดข้างๆไปให้เพื่อนโหม่งอย่างสวยนะครับ เย้นะครับโอ้โหนะใครๆที่เป็นแฟนบาร์ซ่านะครับผมมาดริดนะครับห้ามพลาดเลยแล้วก็ชาบีเออร์นันเดสนะโอ้โห นะก็มานะครับผมแต่ว่ารอบนี้นะมาสไตล์กับเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมหรือว่า Defensive Midfielder นะไม่ได้มาเป็นสไตล์แบบว่าตัวก่อนจะเป็น Creative นะครับผมก็เป็นกองกลางที่เล่นในตำแหน่งเนี่ยกองกลางตัวรับนะนี่แต่ว่ามารอบนี้นะครับน่าเสียดายนะครับที่ว่าไม่ได้มีสกิลพิเศษมาให้นะโอเคนะครับ นะส่วนแพ็คอื่นๆนะครับอย่าง เอ ซี มิลานก็ยังคงเหลืออยู่นะครับก็ไปเปิดกันได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมานะรีวิวให้ทุกคนได้รู้กันนะว่า แพ็คนี้นะครับผมน่าเปิดนะน่าสนใจไหมจริงๆใครที่ทำแบบ full team บาซ่านะครับผมต้องบอกว่านะมาแล้วนะครับผมต้องจัดนะจริงๆต้องจัดเลยนะถือว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่โอเคเลยนะฮะอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะ Spanish League Midfielders นะครับผมว่าใครเป็นยังไงน่าน่าสนใจยังไงบ้างนะครับผมเริ่มต้นที่คนแรกเลยนะครับผมกับหลุยฟิโก้นะครับผมนะนี่มากับอายุนะครับสามสิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมถนัดเท้าขวานะฮะ ก็ตรงนี้นะครับมาใน Epic นะครับปี หนึ่งพัน ถึงปี สองพันสอง นะครับผมมากับสไตล์แบบ Cross Specialist นะฮะก็เน้นด้านข้างเลยนะครับก็ทีนี้นะฮะก็stat ข้างในนะครับผมก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ Ball Control แปดสิบเอ็ด นะครับ Dribbling แปดสิบห้า Tight Possession แปดสิบสี่ นะครับ Low Pass เจ็ดสิบแปด นะฮะแล้วก็ Lofted Pass นี่มาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ finishing เจ็ดสิบห้า นะ ก็ถือว่าสามารถเล่นเองจบเองได้นะครับผม แล้วก็ลูกปั่นนะครับ ลูกโค้งอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ ส่วน speed ต้นนะครับ แปดสิบเอ็ด แล้วก็ speed อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ balance เจ็ดสิบแปด stamina เจ็ดสิบหก ส่วนเท้าตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะใช้เท้าขวานะครับ ส่วน booster ที่ได้มาก็เป็น Agility นะครับผม ตรงนี้ก็เพิ่มในส่วนของความเร็วแล้วก็ balance นะครับผม แล้วก็ Stamina ด้วย ส่วน skill พิเศษที่ให้มาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Edge Crossing นะครับผมก็สำหรับคนที่เปิดข้างนะ โอ้โห เปิดข้างสวยๆครับนอนๆนะฮะ ก็จะมี Double Touch Flip Flap Sole Control ให้ด้วยนะ Pinpoint Crossing นะครับผม แล้วก็ Outside Curler นะ ก็เป็น skill ของนะปีกเต็มที่เลย คนต่อไปก็อันเดรส Iniesta นะครับผม นี่เลยนะ เพิ่งลาวงการไปหมาดๆนะครับ ก็มีการ์ด epic ของเขาออกมาแล้วนะฮะ ก็มาเป็นการ์ด epic ของบาร์เซโลนานะครับผม นี่เลย ก็มาทุกคนได้เปิดกันนะฮะ ก็มาในปีสองอ่าสองพันแปดถึงสองพันเก้า นะครับผม มาสไตล์แบบ hole player เออ น่าสนใจนะ hole player สามารถเล่นตำแหน่งได้ทั้งกองกลางนะครับผม แล้วก็ปีกซ้ายได้ด้วยนะ สามารถที่จะเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำแล้วก็กองหน้าได้ด้วยนะครับผมนะส่วน stat ที่ได้มาก็จะมี ball control แปดสิบเจ็ด นะครับผม dribbling แปดสิบสี่ นะครับ tight possession แปดสิบเจ็ด นะครับ low pass แปดสิบห้า lofted pass แปดสิบสอง นะครับ finishing เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะครับ แล้วก็ลูกโค้งอยู่ที่ แปดสิบสอง นะ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าจุดอ่อนอาจจะเป็นในเรื่องของความเร็วกับ speed ต้นนะครับ ที่อาจจะไม่ได้มีเยอะมากนะ ความจริงคือ Iniesta ค่อนข้างคล่องอยู่นะ อาจจะต้องเยอะกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็นะครับ booster ที่มาก็เป็น Fantasista นะครับผม ส่วน skill ที่ให้มาก็จะมี Double Touch Marseille Turn Cut Behind and Turn Sole Control First Time Shot One Touch Pass Through Passing Wedge Pass Outside Curler ก็ Phenomenal Pass ด้วยนะครับผมนะ skill ที่ควรจะเพิ่มนะก็จะเป็นในเรื่องของ Fighting Spirit นะครับ แล้วก็คนต่อไปครับชาบีเออร์นันเดสนะส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับผม ก็เป็นช่วงที่peak สุดๆของชาบีเหมือนกันนะนะครับปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า นะครับผม ก็มากับสไตล์ Orchestrator นะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั้งทุกตำแหน่งนะครับของกองของกองกลางนะครับผม ก็ skill นะครับ stat ก็คืออยู่ที่ประมาณ ball control แปดสิบห้า นะครับ dribbling แปดสิบ tight possession แปดสิบสาม นะครับ low pass แปดสิบห้า lofted pass แปดสิบสอง นะครับ finishing เจ็ดสิบ แล้วก็ลูกโค้งนี่ โอ้โห อยู่ที่ แปดสิบสี่ เลยนะ ที่สำคัญคือก็นะครับ defensive tackling aggression แล้วก็ defensive engagement นี่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็สามารถเป็นกองกลางตัวรับได้ด้วยนะ แล้วก็จ่ายบอลค่อนข้างดีด้วยนะ เออ น่าสนใจนะชาบีร่างนี้นะครับผม แล้วก็มีทั้งความอึด แล้วก็มีทั้งความแบบ balance ที่ดีด้วยนะ นี่โอเคเลยนะ โอเคเฮอร์เบอร์เลยนะครับผมส่วน booster ที่มีก็เป็น booster แบบ passing นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะนะครับ skill ก็มี double touch mark sell turn cut behind turn sole control heel trick นะครับ one touch two passing wet pass outside curler แล้วก็captaincy นะครับ ก็อ่าอาจจะเพิ่มในส่วนของ stat นะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะชาบี แต่ว่าไม่ได้มี skill พิเศษให้นะครับ คนต่อไปที่น่าสนใจก็คือเฟอร์มินโลเปสนะฮะผม นี่ ball control แปดสิบ tight possession แปดสิบ นะครับผมนะถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับเฟอร์มินโลเปสนะครับ นี่ โอ้โหดูนะก็ใครที่ทำ full บาซ่าอยู่นะครับนะดาวรุ่งคนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่น่าสนใจนะครับผมนี่ดูดิ โอ้โห มี Fighting Spirit ให้ด้วยนะ โอ้โหโอเคเลย คนต่อไปคือพาโบรนะครับผมบาริออสนะครับ ก็เป็นนักเตะสเปนเหมือนกันนะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ มาสไตล์แบบ box to box นะครับ ก็จากแอตเลติโกมาดริดนะ นี่ stat ข้างในก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมนะ ถ้าใครทำ full แอตมาดริดก็เอามาเล่นได้นะ ส่วน skill ก็มี double touch mark sell turn sole control two passing นะครับ คนต่อไปบีนัทพาดอสนะครับผม ก็นะสไตล์ anchor man นะครับผม stat ข้างในก็ถือว่าอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคนนะ ก็จะเน้นเรื่องของ stamina ที่มีความอึดนะครับลูก้าซูซูซิกนะครับผม box to box นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเปิดได้ก็ ก็น่าจะพอเล่นได้นะ แต่ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับผม ก็ข้ามข้ามไปแล้วกันนะครับ อืม แต่ skill เยอะนะ แล้วก็คนต่อไปนะครับผมโรเบิร์ตนาวาโลนะครับ อ่า ให้ดูกันนะ สไตล์ Creative Playmaker นะ เล่นตำแหน่งเดียวกับ Iniesta เลยนะครับ ตัวนี้ อืม stat ข้างในก็ถือว่า ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ อืมแดนนี่เซบายอสนะ ตอนนี้สำหรับ full team มาดริดนะครับผม ถ้าเปิดได้นะ ก็ถือว่าเอาไปทำ full team ได้เลยนะผม ทุกคนที่อยากทำ full team นะครับ สไตล์ Orchestrator นะ เออ โอเคอยู่นะ stat ball control dribbling tight possession นะครับ แล้วก็ low pass lofted pass ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่จะจุดอ่อนน่าจะอยู่ในเรื่องของความเร็วนะครับ ความเร็วค่อนข้างต่ำเลย อืม คนต่อไปก็คือโจนาธานแบมบ้านะครับผมจากไอวอรี่โคสนะครับผมนี่ สไตล์แบบ roaming flank นะครับ อืม ก็จะเน้นในเรื่องของความเร็วส่วนใหญ่นักเตะอ่าแอฟริกาก็จะมีความเร็วนะครับผม แล้วก็คาร์เลสเปเรสนะครับ สไตล์ roaming flank นะ อืม ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่ปีกซ้ายนะครับผมกองกลางฝั่งซ้ายนะครับ ไปถึงกองหลังนะครับผมปีกขวา เอ้ยแบ็คขวานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับ ก็ใครที่อยากมาลองลุ้นนะครับ ผมก็สามารถมาลองได้นะ ผมว่า Iniesta เนี่ยน่าสนใจนะครับผมเพราะว่ามี skill พิเศษนะแล้วก็ในส่วนของลุยฟิโก้ก็ถือว่าโอเคเลยนะนั้นน่าสนใจก็น่าจะเป็น Iniesta นะครับสำหรับแพ็คนี้ถ้าถ้าจะให้ลุ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีอีเวนต์ พี วี พี ก็มีให้สะสมอีก ห้าสิบ ทอง แล้วก็อีเวนต์ทัวร์อีเวนต์นะครับตรงนี้ของอ่าเล่นกับ เอ ไอ นะก็จะได้อีก ห้าร้อย eFootball Point ด้วยนะครับ ก็นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแพ็คใหม่ที่เข้ามานะครับผมใครที่คิดว่าอยากจะลองมาเปิดนะผมว่าแพ็คนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะนะสำหรับ Iniesta ก็ชาบีถือว่า stat คือน่าสนใจเลยนะครับผมใครที่ทำ full team บาซ่าหรือว่ามาดริดอยู่นะมาดริดยุคกาลาติกอสอยู่นะ ต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมมากๆเลยนะครับ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ